ถึงแม้จะจบศึกเลือกตั้งใหญ่สสชลบุรี สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่สนธยาคุณปลื้มในฐานะแม่ทัพบ้านใหญ่แสนสุข ยังออกงานสังคมพบปะชาวเมืองชลตามปกติ เช่นเดียวกับวิทยาคุณปลื้ม นายกอบจชลบุรีแต่ในวันที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล กลุ่มชลบุรีแห่งบ้านใหญ่แสนสุข ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวมากนัก เนื่องจากมีสสแค่คนเดียว จากชื่ออนันต์ปรีดาสุทธิจิต ในเขตเลือกตั้งที่ ห้า อำเภอพนัสนิคม และอำเภอเกาะจันทร์ ส่วนอิทธิพลคุณปลื้ม ได้เสร็จสิ้นหน้าที่รัฐมนตรีวัฒนธรรม แต่ล่าสุดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองจังหวัดระยอง ออกหมายจับตามคำร้องของปปช.เนื่องจากวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิทธิพลไม่ได้เดินทางมารายงานตัวต่อพนักงานอัยการตามกำหนดนัด เพื่อดำเนินการยื่นฟ้องในคดีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากมติปปช.ได้ชี้มูลความผิดกรณีออกใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดหรูแห่งหนึ่ง บริเวณเชิงเขาพระตำหนักพัทยาใต้ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งกรณีที่เกิดกับอิทธิพล ส่งผลสะเทือนถึงบ้านใหญ่ชลบุรีไม่มากก็น้อย เพราะไม่ใช่แค่กรณีของอิทธิพลเพียงอย่างเดียว แต่ผลการเลือกตั้งสสชลบุรีครั้งนี้ ก็เป็นพรรคก้าวไกล กวาดสสไปถึงเจ็ดที่นั่งจากทั้งหมดสิบที่นั่ง ส่วนที่เหลืออย่างละหนึ่งที่นั่งเป็นของพรรคเพื่อไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคพลังประชารัฐแต่ปัจจุบันกลุ่มบ้านใหญ่แสนสุขยังมีอำนาจในการเมืองสนามท้องถิ่น ทั้งวิทยาคุณปลื้ม นายกอบจชลบุรี และปรเมศงามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา แต่จริงๆแล้วบ้านใหญ่แสนสุขมีพรรคการเมืองเป็นของกลุ่มตัวเอง ในชื่อพรรคพลังชล ซึ่งก่อตั้งในช่วงการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคพลังชลได้จัดประชุมใหญ่ โดยมีวาระสำคัญคือการเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรคพลังบูรพา ซึ่งมีกระแสว่าสนธยามีแนวคิดทำพรรคพลังบูรพาให้เป็นพรรคของคนภาคตะวันออก ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ขณะนั้นบ้านใหญ่เมืองชลยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะยกทีมไปสังกัดเพื่อไทยหรือไม่แต่หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บ้านใหญ่แสนสุขในสีเสื้อพรรคชาติไทย เคยสอบตกยกจังหวัดมาแล้ว โดยเป็นพรรคประชาธิปัตย์ยึดเก้าอี้สสแปดที่นั่งทั้งเมืองชล ซึ่งมาจากกระแสของกลุ่มพันธมิตรมาแรงในช่วงนั้น แต่ในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสี่ สนธยาและพี่น้องในตระกูลคุณปลื้มตัดสินใจตั้งพรรคพลังชลขึ้นมาโดยวางคอนเซปต์เป็นพรรคพลังท้องถิ่นนิยมรักทุกสีและเข้าได้ทุกขั้วจนทำให้พรรคพลังชลประสบความสำเร็จได้สสชลบุรีมาหกที่นั่งดังนั้นในอนาคตต้องจับตาว่าสนธยาจะกลับมาขับเคลื่อนการเมืองสนามใหญ่ด้วยเรือธงชื่อพรรคพลังบูรพาหรือไม่เพื่อทวงบัลลังก์สนามเลือกตั้งเมืองชลบุรีให้ตระกูลคุณปลื้มกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง